สบายดีสวัสดียามแลงๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะ โอ้ย ไหม้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย มัวแต่บ่ว่างอยู่เนาะ ปิ้งซี้นงัว เหลือเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบัดนี้ ซี้นที่บ่าวพรเพิ่นแบ่งให้นั่นแหละ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เขาก็เลยปิ้งกินข้าวแลงเนาะ มื้อเว็นนี่ บางตอนกลางเว็นกะเขากินข้าว เขาบ่ได้กินเนาะ กินแต่หมูกระทะ มันก็เลยบ่อยู่ท้อง ค่ำๆมาก็เลยหิวพี่น้อง สุกโพดสิกลายเป็นไหม้เลยพี่น้องเอ้ย สุกไปเกือบตกตาราง สุกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้วเนาะ บ่ค่อยเห็นหุงปานใด แหมเอาห้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เบิดเท่านี้แหละ ซี้นเฮาก็ได้เบิดแล้วบัดนี้เนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นเอาหนังเอากระดูกมันไปมื้อหน้านี่ แล้วก็เพิ่นก็ก้อย ก้อยสดๆกินนำเนาะ ตอนกลางเว็น บัดนี้ก็เหลือเท่านี้แหละ เบิดแล้วพี่น้อง ข้อยสิมาปิ้งกินข้าวแลงต่อไปพี่น้อง ต้มน้ำซุปหมูกระทะให้บ่าวจอนเพิ่นเนาะ จักหน่อยจั่งสิปรุง ก็สิผักใส่ เพราะว่าเพิ่นมาแล้วก็จ่งไว้ให้เพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย พวกอันตอนหมูตอนหยังก็ยังอยู่เนาะ เอาแต่น้ำซุปมันเบิด ต้มให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นมาค่ำแล้วเนาะ กินนำหลังหมู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้อง ปิ้งซี้นสุกแล้วก็เตรียมเครื่องหมูกระทะบ่าวจอนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เมือหาหมากยางมาให้ข้อยกิน พี่น้องรู้จักบ่เนาะ หมากยางสุก มื้ออื่นสิซั่วหมากยางกินพี่น้อง เฮ็ดเมนูกินส้มซั่วหมากยาง ที่ว่าข้อยไปตลาดนัดมื้อนั้นหาซื้อมันบ่มีเนาะ เพิ่นก็แล่นเมือบ้านเพิ่นแล้วก็ไปเอาไกลๆพี่น้อง หมากยางที่มันเป็นเครืออยู่ตามดงตามหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย ทางในมันก็สิเป็นเม็ดเปรี้ยวๆ ถ้าหน่วยมันสุกคักๆก็บ่ส้มปานใด อยากออกส้มๆหวานๆนะพี่น้อง ใส่หมากพริกป่น ใส่น้ำปลา น้ำตาล หรือว่าใส่ชูรสนิดหนึ่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย บีบเอาเม็ดมันเนาะ เขาเอิ้นหมากยางพี่น้อง มื้อนี้ค่ำเลยค่ะ แม่นมาแต่เว็นนี่ยันเสร็จแล้วเนาะ มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง กินกับแม่น้องแพรวเพิ่น แม่น้องแพรวเพิ่นก็ว่าจ่มอยาก อยาก พอดีแหละ กินนำกันสองคน เพิ่นก็ได้มาหลายเติบอยู่ ของฝากก็ได้เนาะ แบ่งเอาไปให้กับพ่อ พ่อกับแม่เพิ่นอยู่นานำเนาะ ลองกินเบิ่งก่อนพี่น้องจักหน่วย แกะเปลือกมันออก ข้างในมันสิประมาณนี้เนาะ ได้แต่หมากสุกมันได้พี่น้อง กินแล้วล่านี่ส้ม แต่ว่าเฮาซั่วกินคือซั่วหมักแงวนี่แซ่บพี่น้อง บ่กล้าขึ้นเม็ดมันได้เนาะ ส้มได้ใจเลยพี่น้อง พอแหละพี่น้องเอ้ย กินกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยว ปวดท้องกลางค่ำกลางคืนเดี๋ยว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องเพิ่นก็กินหมูกระทะผู้เดียวเพิ่นค่อยบ่ว่าแล้วค่อย
มาดีพี่น้องเด้อกินหมูกระทะเด้อ
กินแล้วเว้นนะเขาเลยบ่อยาก
ลากท้ายหมูพี่น้อง แล้วก็มาฮอด
เพิ่นหิวข้าวแห้งเลยเนาะเว้นบ่ได้กินข้าว
ยุบข้าวแห้งจนแสบท้องพี่น้องเพราะว่า
บ่ได้กินหยังกินดีบ่เว้น
บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ไปอยู่เบิดมื้อเลยพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นก็เบิดมื้อเนาะ
บ่ได้หยุดบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเลย
แล่นหันแล่นนี่
ต่อตัวนั่นต่อตัวนี้เลยพี่น้อง
ข้อยหาเว้นนี่กินหมูกระทะแล้วข้อยก็เลยบ่อยากหมูกระทะ นอกจากมื้อใหม่อีกพู้นแต่ว่าข้อยรู้สึกว่ามัน เฮาบ่ได้กินข้าวมันหิวข้าวก็สิมากินปิ้งซี้นแล้วก็ต้มเครื่องในแล้วก็แจ่วพริกแหละพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวเที่ยงเมื่อยจนสั่นจนเส้นพี่น้อง
หิวข้าวจนเส้นจนสั่นไปเบิดเลย
มันเจ็บท้องเวลาเรากินหยังลงมันก็อยากตีกลับเนาะมันเป็นกระเพาะเลย
มันจะเป็นกระเพาะแล้วนะ ก็จ่งไว้เพิ่นเนาะ จ่งเพิ่นกินนำหลัง
มาฮอดก็ออกไป ส่งน้ำพ่อกับแม่กันเนาะพี่น้อง มาลากท้ายหมู่
มาค่ำแล้วก็ส่งเราอยู่นาติ
ออกไป
ข้อยก็ปีนี้ปกติปีกายเนาะแล้วก็ปีก่อนก็
ส่งเพิ่นอยู่นา
ปกติก็เมื่อส่งน้ำปู่กับย่าก็เมื่อนำบ่าวจอนแหละ แต่ปีนี้บ่ได้เมื่อนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อส่งผู้เดียวเพิ่น บ่สะดวกนะ
เมื่อบ่ได้ มัน ท้องใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มสิคลอดแล้ว
นั่งรถออกจากบ้านก็
การรถน้ำราง
เริ่มแบบ
ตามทางมันอันตรายเนาะรถรางกันหลายสงกรานต์
เจ็บท้องนะพี่น้องก็เลยบ่ได้อยากไปนำเนาะ เพิ่นเมื่อปีนี้บ่ได้ค่อยไปเลยแหละปีแต่เก่าก็ ปีกายตอนยังบ่ได้อันนี้ก็เที่ยวไปอยู่เนาะ ปีแต่เก่าก็บ่ได้ขาดดอกแต่ว่าปีนี้ก็บ่ได้เมื่อนำเพิ่น เริ่มแบบว่า นั่งรถน้อยหนึ่งก็บ่ได้อีกนะพี่น้องทางบ้านเฮาขนาดทางดำมันก็เป็นขุมเป็นหยังเนาะ โตนขุมโตนหยัง มักเจ็บท้องเจ็บแอวนะพี่น้องเอ้ย
บ่มีตอนน้ำมัน บ่กล้าย่างเลยพี่น้อง
บ่มีตอนน้ำมันเนาะ
ย่างยามมันใหม่เนาะเลยต้มเอา
จะสิต้มเอาซื่อนะ
เอาเสือ กินจะสิกินเบิดแล้วบ่นี่มันแบบ
เจ้าก็จะพาต้มเบิดหมูยันกินบ่เบิด มีผู้กินนำเจ้าได้ข้าวอิ่มแต่เว้นนี่ <laughs> ก้อนน้ำมันบ่มีเพิ่นเลยบ่ได้ย่าง กระทะมันสิไหม้เด้อ หมูสามชั้นบ่มีบ่ตัวมันเอามาถูใส่
บ่แม่
กุ้งน้อยหนึ่งเนาะ นี่ อากาศขาวเบิดเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ข้างหลังอันนั้นก็หมากยางที่เพิ่นเอามาหั้นแหละ
หากบ่ รู้สึกอยากเข้าเลยพี่น้องแต่ท้องนี่มันแสบมันร้อนมันเลยแบบเป็นกระเพาะแล้ว
อันนั้นแหละกระเพาะมันบ่ได้รู้สึกอยากแต่มันเราบ่ได้กิน
แบบเรากินหยังลงก็แบบมันอยากตีกลับเนาะ
เราบ่ได้กินแล้วมันแสบท้องร้อนท้องนี่
แต่เก่าโอ้ยบ่จอนมักกินขนาดนี้
ของกินข้อย
มันบ่ได้เหลือ
โอเคพี่น้องข้อยก็ไปหานั่งกินข้าวก่อนเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อเอ้าตกซ้ำ ตกใส่ผ้ากินได้เนาะ
ผู้หนึ่งกินข้าวผู้หนึ่งกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย แล้วก็กินน้ำจิ้มกินซีนห้องทองกับข้าว
อย่างอันนี้ก็ทำกินข้าวแล้ว
น่าจะจุกแล้วเนาะ กินแล้วกันนะ
เพิ่นกินกันตั้งแต่เว้นพุ่นเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่จอดมาบ่ทัน
เว้นนี่ก็หลายคนเนาะกิน แม่น้องแพ้วพ่อน้องแพ้วมื้อนี้เพิ่นไปนอนบ้านไผ่เนาะเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ด จักพิธีอิหยัง
จกมาแล้วข่าวมาห้องท้อง
พิธีรับโชคนะ แต่เช้าเพิ่นก็เลยไปนอนอยู่ผูไปวังแรงแล้ว เพิ่นซาแพนเพิ่นก็กินแล้วน้
บ่ต้องเอามาหลายเอามาจะคำสองอัน
องแพ้วเพิ่นก็กินแล้วเนาะ ก็เลยกินสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ค่ำมืดอยู่ว่าแต่ค่ำมืดเนาะจนสิอยากเลิกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้มันเปียกเลยมันใหม่เอา
ทำเนาะ
ก็ ข้อยก็ บ่รู้สึกอยากปานใดดอกข้าวแต่ว่า เว้นก็บ่ได้กินกินแต่หมูกระทะมันก็ หมูกระทะอย่างเดียวมันก็บ่ค่อยอยู่ท้องเนาะ แต่บิดหาอยากอยู่แต่พอเผื่อแล้วหลุด กลายเป็นบ่อยากแล้วแต่ก็กินท้องๆยันมื้อแลงหิว ยังหิวตอนนอนนะพี่น้อง
มียังแม่น้องแพ้วเขาพ่อน้องแพ้วเพิ่นบ่อยู่เพิ่นนอนเฝ้าเฮือนเพิ่นบอก
บ่เขานะไข่หน้าห้องบ่ได้ไปนอนเขา
อ๋อ
ได้แต่นั่นนี่ประตูสองชั้น
อืม
ตัวนั้นแม่เพิ่นบ่ได้จงแจไว้ให้เด้จงแต่ทางเข้าห้องน้ำ
อืม
ข้อยก็บ่ฮู้สิคลอดมื้อใดดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็รู้สึกว่า
เริ่ม เจ็บมาแล้วเนาะพี่น้องเริ่มรู้สึกมาแล้ว
เริ่มแบบว่า ตอนนี้ก็ตั้งแต่แรงมาเนาะ เริ่มรู้สึกว่าแบบ ท้องแข็งถี่ขึ้นแล้วก็ เริ่มเจ็บๆเป็นบางช่วงเนาะ ใกล้แล้วค่ะว่าอีกบ่เฮิงดอก ก็ฮักก็ได้38สัปดาห์กับประมาณ 3-4 มื้อแหละพี่น้องเอ้ย ที่จริงกำหนดวันที่25แต่อาจจะก่อนหรืออาจจะหลังก็มีเนาะก็พัง เบิ่งต่อไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ชื่อลูกกับผู้ใดเนาะบัดให้คลอดออกมาผู้ใดพี่น้อง อันสิเฉลยเนาะว่าชื่ออิหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้เรียนบ่ได้ของกับพ่อกับแม่ดอกแต่ว่า ตั้งแบบว่า ชื่อมันน่ารักเลยอยากได้ชื่อนี้นะเนาะ ก็เลยเลือกเองเลยพี่น้องอะ
เอาสื่อที่เฮามักแหละเนาะ
ชื่อมาก ชื่อบ่ได้ของจองกับไผดอกในเฮือนนะ
มักสื่อใดก็เอาสื่อนั่น
กูเมื่อนึงเนาะ ชื่อเด็กน้อยผู้หญิงคอยเป็นคนตั้ง เจ้าก็มักที่เคยซื้อ
หืม
เจ้าก็มักบ่ซื้อ
สื่อหยัง
ชื่อที่คอยตั้ง
ก็ มักอยู่
แล้วแต่วะ
อืม
ถามว่าเอาชื่อนี่ชื่อนี่ว่ากันว่ากันเฮ้ยบ่บ่บ่คือว่า
อืม สื่อหยังก็ได้เบิด
แนะนำมาบอกจอนว่าเอาชื่อนี่บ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 ่เขาเป็นคนเลือกเนาะ
สื่อหยังก็บ่สำคัญเนาะพี่น้องสื่อลูก แต่ส่วนหลาย พ่อกับแม่ก็มีแต่เอิ้น อีนางอีนางอีนางมักหำเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ชายก็หำหำ
ใหญ่ ใหญ่ก็เอิ้นละ
ถ้าผู้หญิงก็นางนาง
น้องน้อยก็เอิ้นนางเอิ้นหำ
แต่ส่วนหลาย พ่อกับแม่สิเอิ้นอันนี้
เจ้าก็จังหน่อยกับไกลเป็นพ่ออีนางเนาะ <laughs> พ่ออีนางเหรอ
จักแหละอยากผู้หญิงอยากผู้ชายเผื่อออกมาเป็นผู้ชายเห็นอะไร
ถ้าผู้ชายนี่คิดแผนแล้วสิ เอาสื่อหยังแล้วมันตั้งสื่อใหม่อีกนะ
บ่เอิ้นดอกเสือ
บ่อึดแต่แบบว่า คอยลองคิดลิ้นนะพี่น้องกินข้าวนำเราพื้นไปนำเนาะ ลองคิดลิ้นถ้าเป็นผู้ชายนี่สมมุตินะ สมมุติเนาะ ข้อยยังคิดบ่ออกเลยข้อยสิตั้งชื่อหยังเดียวนี่ บ่จนว่าเอาชื่อนั่นบ่ชื่อนี่บ่สมมุติผู้ชายเนาะเว้ากันเล่นๆบ่ชื่อใดก็บ่มัก บัดชื่อผู้หญิงเพิ่น คือว่าบ่อึดชื่อมักนะชื่อผู้ชาย ชื่อนั่นก็บ่มักชื่อนี่ก็บ่มักสรุปแล้วยังคิดบ่ออกถ้าแม่นลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิงมีชื่อแล้ว มันยาก พักเลยพักบง ก็เขาบ่
ลูกผู้หญิงนี่ชื่อหยังเจ้าเล็งไว้มีจักชื่อ มีสองชื่อบ่
มีอยู่สองสื่อ
อืม
มีอยู่สองสื่อนะพี่น้องเราจะเลือกเอาสื่อหนึ่ง
สองสื่อนี่มี สื่อได้สื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งมือเพิ่นครอบไปแล้วก็สิสรุปเนาะสิบอกสื่อเพิ่น
คำสิบอกตอนนี้ผัดว่าบางคนเหมือนเอ้ยคือเห่อแท้ที่จริงก็
อืม
บอกเราต้องเตรียมตั้งชื่อไว้หั่นแหละเนาะ ก็เลยบ่อยากบอกบ่แม่นว่าเอ้ยทำท่าเล่นโตนซั่นจั่งซี้ดอกพี่น้อง บางคนก็เอ้ยอิหยังว่าคือตั้งชื่อไว้ก่อนจังนะ
อะไรก็เพิ่นให้ออกมาก่อนเนาะพี่น้อง
กลายเป็นแม่ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน เลี้ยงลูกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าบุกินบ่ไปต้มใส่แซ่บนะ พี่น้องหลายคนเขาก็ทำมาเนาะ ได้มือคลอดแล้วบ่คลอดมือใดเพิ่นก็ว่า อยากเห็นหน้าบางคนก่อนเนาะ บางคนเพิ่นก็ที่ค่อยอัดคลิปลงไปเพิ่นก็บ่เห็นนั่นเด้เพิ่นก็เลยยังถามเข้ามาอยู่ ก็บ่เฮิงดอกพี่น้องอันนี้ก็วันที่14เนาะ
อืม
คำว่าสิฮอด40สัปดาห์ก็อีกบ่กี่มื้อ10ปลายมื้อ แต่อาจจะบ่ฮอดหรือว่าอาจจะเกินไปกว่านั้นก็มีนะพี่น้องเอ้ย น้องแพรวเพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่ได้จะสิได้เพิ่นว่าเห็นน้องแพรวขนาดน้องแพรวเด้อพี่น้องข่อยสิออกก่อนแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยอยากเห็นไวๆเพิ่นก็ว่าเนาะ เห็นหลานน้อยเห็นน้องเนาะ ตอนนี้ก็กินอิ่มเลยเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนี่เด้อเบิ่งโฆษณาให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมีรายได้เล็กละน้อยเนาะ เพื่อเจ้าตัวน้อยสิเกิดมาสิได้มีเงินซื้อ เป็นพอกเพิ่นๆนะพี่น้องเอ้ยก็พอได้เติมงอกเติมเงินใส่เน็ตเนาะเงินไปก็ สายหนึ่งนี่มันมี10ใบเนาะก็คราวเดียวก็เบิดสองคนใส่นะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง